ดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวชมบ้านสวนสวยภายในสวนยางพารานะคะ ที่เห็นตรงหน้านั่นนะคะสวนยางพาราเป็นอุโมงค์สวนยางเลยนะคะท่านผู้ชมดูสะอาดร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นรั้วของไม้ดัดนะคะ สวยงามนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ภายในสวนยางแต่ว่ามาเฮ็ดบ้านสวนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือแค่ภายนอกนะคะ ยังสวยขนาดนี้นะก่อนสิเข้าไปชมภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหัวไม้ไผ่กันก่อนนะคะ หัวไม้ไผ่นะคะ แบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตัดไม้ไผ่ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็อ่าเอามาจัดเรียงทำเป็นรั้วแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ภายในนะคะ นอกจากจะมีสวนยางแล้วเนี่ยก็ยังมีไม้ป่าผสมผสานกันอยู่ในนี่พร้อมนะคะ แล้วลุงเพิ่นกะเลี้ยงกบเลี้ยงปลา แล้วก็มีอ่าล่อแมงจิซอนด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจิสิให้เบิ่งเป็นพาดๆเป็นคลิปๆไปนะคะ ทุกคนไม้แดงนะคะ ต้นนี้นะหลายต้นนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านสวนนะคะ หลังนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยย่างเข้ามาข้างในนะคะ จีก็เห็นกับต้นแดงนะคะ พอกับต้นแดงต้นใหญ่เลยนะคะ ต้นนี้สวยงามมากๆค่ะ แต่กิ่งก้านสาขางามมากๆเลยค่ะ จิตเองก็เพิ่งจะเคยเห็นต้นแดงต้นใหญ่เป็นครั้งแรกนะคะ ปกติก็เคยเห็นแต่ต้นน้อยๆที่เจ้าของปลูกเอาไว้แค่ต้นสองต้นเท่านั้นเองนะคะ จิตเพิ่งเคยเห็นต้นใหญ่แล้วก็ฝักเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เห็นฝักไหมเอ่ย นี่นะคะ ฝักของต้นแดงนะคะ นี่ซูมให้ดู นี่นะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็สวยค่ะต้นนี้นะคะ แต่กิ่งก้านสาขานะคะ ภายในนี้ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเพิ่นดูแลได้สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ก็คือกวาดใบไม้ทุกวันนะคะ มองไปแบบนี้นะคะ ก็นึกว่าสถานปฏิบัติธรรมซะอีกนะคะ <laughs> ก็มีศาลาน้อยนะคะ เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สวนยางสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เข้ามาภายในนะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์สวนยางแล้วก็ลุงเพิ่นก็จะลาดปูนเอาไว้นะคะ ถ้าบ่บอกนะคะจีก็นึกว่าสถานปฏิบัติธรรมเลยนะคะเนี่ย <laughs> สวยงามบรรยากาศร่มรื่นนะคะ ทุกคนเป็นสวนยางที่ดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ ข้างในก็จะมีเลี้ยงไก่นะคะคอกไก่ก็เฮ็ดได้เป็นระเบียบสวยงามดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะทุกคน มีเป็ดพร้อมนะคะ เล้าเป็ดกับเล้าไก่นี่อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นการบริหารจัดการพื้นที่ได้ดีมากๆเลยนะคะ ภายในสวนยางเนี่ยเฮาก็บ่ให้รกให้ว่างนะคะ เพิ่นบ่อยู่บ้าน เพิ่นก็มาเฮ็ด อ่า เรือนอยู่นี่นะคะ เฮ็ดบ้านสวนอยู่นี่เลยนะคะ อยู่กับสวนยางเลย แล้วก็ อ่า เฮ็ดเล้าไก่เล้าเป็ดนะคะ อยู่ใต้สวนยางเลย ใต้ร่มสวนยางแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อ่า ปลานะคะ กับกบเด้อ ข้างหลังเล้าไก่นะคะ ก็จะเป็นบ่อปลาแล้วก็บ่อกบนะคะ เป็นบ่อผสมพันธุ์นะคะ บ่อกลางนะคะ ก็จะเป็น อ่า บ่อเลี้ยงนะ แล้วก็ บ่อตรงนู้นที่มุงด้วยลี่สีฟ้านะคะ ก็จะเป็น บ่ออนุบาลนะคะ แล้วก็จะมีอีกบ่อหนึ่ง อยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นบ่อดินแล้วจัดระบบนิเวศได้สวยงามมากๆ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ สุดยอดการใช้พื้นที่นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีสวนยางนะคะ มีสวนป่าอย่างก็แล้วแต่นะคะ เฮากะ อ่า ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะคะ ใต้ร่มไม้นะคะ เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ บ่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือว่าสัตว์น้ำนะคะ ทุกคนใช้พื้นที่นะคะ ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีความร่มรื่นนะคะ สัตว์เขาก็จะมักนะคะ โดยเฉพาะสัตว์น้ำนะคะ หรือแม้แต่สัตว์บกก็เช่นกันนะคะ ทุกคนถัดมาจากสวนยางก็คือว่า อ่า คุณลุงเพิ่นก็จะปลูก ต้นไม้หลายๆอย่างที่เพิ่นอยากจะปลูกนะคะ ต้นหน้านี่ก็มีเพิ่งลงไม้ก็มีค่ะ มีพะยูง มีไม้แดงนะคะ เพิ่งลงไม้ก็มี มีต้นลำไย มีอะไรก็คือ มีมะพร้าว มีกล้วย มีอะไรก็คือผสมผสานกันไปในนี้เลยนะคะ ทุกคน โอ้ย สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน ร่มรื่น คือเข้ามาเราเนี่ยแบบ <laughs> แทบบ่อยากย่างออกเลยค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นบ่อกบอีกบ่อหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยว เฮ็ดเป็นแบบกรงนกเลยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันค่ะ แต่ในบ่อนี้นะคะ อ่า เพิ่น เพิ่นจับกบออกไปหมดแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าช่วงหน้าฝน อ่า ประตูนะคะ กบเขากระโดดออกจากประตูนะคะ ลุงแกก็เลยจับไปไว้ตรงบ่อเลี้ยง ตรงบ่อปูนนั่นหมดเลยนะคะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่นะคะ ก็เลยจะยังบ่เห็นมีกบนะคะ แต่ว่าระบบนิเวศนะคะ สภาพแวดล้อมภายในบ่อเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน มีต้นไม้นะคะ มีต้นไม้มีผัก
ต้นมีแต่ตัวงามเลย
มีอะไรเราก็ปลูกได้นะคะนู่น
ก็ปุ่นนี่แหละมันเอามันออก
นู่นก็ยางนานะคะ
มันเป็นตะเบิงเป็นหยังขึ้นนี่นั่งกากาก
แล้วเราก็ อ่ะ มีอ่างปูนแบบนี้นะคะ หรือว่า
พี่กายเอาลงไปไหนวะบ่หลาย
เนี่ย ขุดหลุมเล็กๆนะคะ มีอ่างปูนบ้างนะคะ
คิดว่าสิเอาลงสามไอ้สองพัน
ขุดหลุมบ้างนะคะ นู่น ก็คือเอาน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำใส่ให้เขาเล่นน้ำ แล้วก็ มี
ได้เลย
จัดระบบนิเวศนะคะ
ได้เลย
สวยงามนะคะน่าอยู่
เฮ็ดกินสบายให้ไง
แล้วเราก็ล้อม
กันกันแต่บ่ให้มันออกตัวนี้นะ
เดี๋ยวมันผสมพันธุ์กันเองปล่อย
ล้อมตะข่ายเหมือนกรงนกใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ดู
แต่ยิงกันเนาะ
<laughs> ดีมากเลยค่ะทุกคน บ่อนี้นะคะ ก็คือหาเก้าอี้หาอะไรมา ไว้สำหรับนั่งเล่นได้นะคะทุกคน
ว่าที่กวดมันว่าที่ นั่นว่าบริยูรับเสด็จมันมือ
คนที่มีพื้นที่น้อยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เราก็ทำเป็นบ่อเล็กๆได้นะคะ ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้ก็คือแบบกำลังดีเนาะ แล้วแบบพื้นที่แบบนี้นะคะ มีต้นไม้ มีสวนยาง มีอะไรแบบนี้ก็ลองดูนะคะทุกคน ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ พามาเดินชมสวนยามบ่ายๆนะคะทุกคน สวนสวยร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ นี่ใบไม้นะคะ กวาดมาใส่โคนต้นไม้นะคะ โคนต้นมะพร้าวให้เป็นปุ๋ยเลยนะคะ แล้วก็มีฟาง มีเศษอาหารเพิ่นก็เอามาใส่ในนี่นะคะ มีต้นแดงหลายต้นมากๆเลยนะคะนี่ มีหลายต้นมากๆเลย จริงๆอ่ะ คือตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะทึบนะคะ ต้นมะพร้าวอ่ะ ลุงบอกว่าที่จริงมันควรจะเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างทึบเนาะ พี่น้องเนาะ ก็คือแบบปลูกที่ไปเลยอะค่ะ แล้วมันก็มีสวนยางอีกอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เลยแบบค่อนข้างทึบนะคะ ก็ว่าเป็นอย่างค่ะ เหมือนปลูกเอาไว้ประดับสวนด้วยนะคะ ได้กินหรือไม่ได้กินลูก มีลูกหรือไม่มีลูกนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เก้าอี้มานั่งใต้ต้นไม้นะคะ ใต้ต้นแดง อันนี้ก็คือเป็น เป็นข้างผักนะคะ อาจจะเป็นพริกไทยหรือเปล่านะคะ จิ๊กก็ไม่ได้ถามลุงเพิ่นนะ แล้วใต้ต้นพริกไทย ใต้ข้างผัก ใต้ร่มไม้ก็จะมีละมุดนะคะ เป็นหน่วยด้วยอ่ะ เป็นลูกให้กินด้วยอ่ะ <laughs> ว่าอยู่ใต้ร่มไม้เลยนะคะ น่าจะบ่ค่อยได้แสงนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> บ่ได้แสงแต่ก็ยังออกลูกเนาะ อุ้ย มีจักลูกนี่ หนึ่ง สองนะคะ สาม อ้าว สามลูกเลย มีอีกไหม <laughs> เขาบ่ได้แสงจึงนึกว่าเขาจะบ่เป็นหน่วยนะคะ เนี่ย สี่ นู่นน่ะ เอ้า ออกลูกเฉยเลยอะ มีอีกไหม <laughs> หน่วยน่ารักมากเลยค่ะท่านผู้ชม อืม ขนุนก็มีลูกนะคะ ติดลูกหมดแล้วนะ อืม ก็ติดลูกให้ได้กินอยู่นะคะ ออกดอกออกผลให้ได้กินอยู่ ทั้งๆที่แบบว่าแสงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ร่มรื่น แล้วนั่นก็จะมีกล่องปุ๋ยหมักด้วยนะคะ เนี่ยจิ๊ดชอบไม้แดงมากเลยค่ะทุกคน ต้น ยิ่งต้นที่อยู่หน้าบ้านนะยิ่งสวยนะคะ เพราะว่าแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะมากๆเลย นี่นะคะ แล้วก็ มุมนั่นนะคะก็จะเป็นมุม เอาไว้ล่อแมงจีซอนนะคะทุกคน เดี๋ยวรายละเอียดจะลงในคลิปหน้านะคะ รอติดตามด้วยนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เจาะลึกอย่างนี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ความเพลิดเพลินเพลินตากับคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจนะด้วยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ จีกับพามาชมชมบ้านสวนสวยๆภายในสวนยางนะคะ สุดยอดการใช้พื้นที่ ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า